ตัวนี้แหละ ถ้าเต็มจอแล้วมึงเอ้ย อย่างเงี้ย
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำ น้องๆ หนูๆ เด็กๆ ทั้งหลาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่เตือนน้องๆ แล้วนะ บอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน
สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตบเว็บแตก อยู่ผมตบเว็บคนเดิมครับ ยังไง เปิดมาก็เจอพี่วัวพี่ควายก่อนเลย ผมอยากได้แบบนี้คูณ 2,000 เท่าอ่ะ <laughs> พอดี จะบอกก่อนว่ามีคนหลังไมค์มาครับ พี่ครับ ช่วยตบเกมวัว bet แพงๆให้ผมดูหน่อยครับ ผมเล่น bet แพงไม่เคยแตกเลยครับ เฮ้ย มันเกี่ยวเหรอ bet แพง bet ถูกผมว่ามันไม่เกี่ยว ไม่ใช่ มันไม่ใช่แน่ๆ เพราะในเมื่อมันไม่ใช่ เราต้องเจอกันหน่อย ก็มาดิ ก็มาเล่นเกมกันอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจแล้วก็กดติดตามลิงก์ด้านล่างเพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมหรือว่าพูดคุยกับผมแนะนำสูตรแนะนำเกมให้ผมเล่นได้ให้ไปตบเว็บไหนเว็บไหนเกลือเว็บไหนเล่นยากเกมไหนเล่นยากมาบอกกันครับเดี๋ยวจัดให้มา วันนี้ก็มีงบวันที่ 59,000 แล้วกันนะ ไม่เคยเล่นเลยซิงๆเลย มาอยากให้ดู bet แพงใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ไม่เสียเวลาแน่นอน โอ้ย bet 4,000 เลยเวลาแพงพอปะก็เกินไป ค่อยๆไล่ไปแล้วกันเอาสัก200ก่อน อ่ะมาดูกันเปิดเทอร์โบด้วยผมอะเสียเวลา ไม่เกี่ยวนะผมว่าสำหรับผมไม่คิดว่ามันไม่เกี่ยวว่าเปิดหรือไม่เปิดก็ค่าเท่ากัน มันไม่เกี่ยวกับดวงเรื่องอะไรเงี้ยโอ้โห เลิกเลยไหม อย่างนี้เลิกเลยไหมจ๊ะดูเลขวิ่ง 10,000 มาก่อนมาถึงก็ 10,000 แล้วเลิกเลยไหม ผมว่าเลิกแล้วมั้ง นี่กำไร 10,000 แล้ววะ แต่มันจะนะ คุณผู้ชมจะบ่นกูอีก กระโดดไปเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อย่าบอกนะ ตัวนี้ไงก็ต้องชนะแล้วชนะอะไรก็ได้ไม่ใช่คูณ10แล้วแหละเรียบร้อยชัดเจนไม่เป็นไร เฮ้ยนี่กำไร 10,000 แล้วนะผมอะเลิกไหมล่ะ ลดลงไปหน่อยเพราะเขาเรียกว่าล่อเหยื่อก่อนเขาเพิ่งเข้าไป ปั่นทิ้งไปก่อน ที่จริงผมเลิกได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ เฮ้ยพี่ทำไมกระจอกจังได้เดี๋ยวจัดให้ ผมเอาเข้ามา 59,000 นะตอนนี้ 69,000 แล้ว เฮ้ยผมเอาเข้ามาเท่าไหร่วะ เข้ามาเท่าไหร่วะ เรียบร้อยลืม ไปแล้วปล่อยแบงค์เฉยเลย 59,000 ถูกแล้วนี่ 69,000 แล้วไง เอาสักเท่าไหร่ดีอะ 300,000 นะมาถึงเลิก ก็เกินไปนี่นั่งแช่งกูกันอยู่อะดิขอให้มันเสียขอให้มันเสียไม่มีทางครับผมคนดวงแข็ง ลดแล้วนี่มันเริ่มมา เพิ่ม400ไปเลย รอบนี้จัด นี่ถ้าเข้านี่ผมต้องเลิกก่อนนะผมบอกก่อน เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย โอ้ชิวเลย เอาละ เอาละ เป็ดแพงเอาเริ่มแล้ว กลับมาเท่าทุนแล้ว โดดเลยไหม ไม่โดด เอาแล้ว มาดีตอนแรกแม่ บ่นปุ๊บได้ตังค์ปั๊บ 8,000 ก็มาดิครับ เหมือนมันหลอกให้เราดีใจวะตอนแรก ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ไอ้ห่านี่ ไอ้วัวนี่มันเล่นแง่แล้ว ลิกล็อกเก่ง เหลี่ยมเยอะอ่ะ มึงเหลี่ยมจัดอ่ะ ได้ข่าวว่ามึงเหลี่ยมจัดเหรอ โอ้ไม่โดดด้วย เหลี่ยมเยอะอีกแล้วเราอะ ผมรู้สึกว่ารอบหน้ามันจะไม่เหลี่ยมแล้ว เอา 8,000 อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ถ้าได้อย่างนี้ล่ะ ไปที่500เลย มาดิ มาดิ ขึ้นราคาเหมือนรู้อะครับ 10,000 อีกแล้วครับ นี่ได้แค่แถวเดียวนะ เฮ้ย ผมกำไร 20,000 แล้วนะ ผมเลิกได้ไหม
Nope.
คุณผู้ชมจะว่าไหมถ้าผมเลิก โอ้โห มันไม่รู้มันจะโดดอีกหรือเปล่าด้วยดิ โอ้โห รถยาวๆ ไม่เป็นไร ทำเพื่อคนดู โอ้โห เกือบคูณ10 ถ้าคูณ10ผมไปเลยนะนั่นเนี่ย ไม่อยู่แล้วนะ ขอเข้าโดดอีกทีนึง ขอแค่ทีเดียว พี่วัว ขอร้อง ทีเดียวเลย ทีเดียว โดด อ่ะ เรียบร้อย ไม่ว่าจะได้เท่าไหร่ผมเลิกแล้ว กำไรเยอะแล้วตอนนี้ เยอะมากๆ
Okay.
ไหนบอกว่าเบ็ดแพงๆแล้วเกลือ นี่ไง พี่ทำให้น้องๆดูนะจ๊ะ ส้มก็ได้ขอคูณ10 ถ้าส้มก็ขอคูณ10ตัวแพงไปเลย ครับ ตัวนี้แหละ ถ้าเต็มจอแล้วมึงเอ้ย อย่างเงี้ย เรียบร้อย แถวเดียวมันไม่มีทางคูณ10แล้วมันได้อย่างนี้ตลอด แต่ ก็ดูเอา แค่นี้ก็พอแล้วครับ ผมบอกเลย ก็ดูเอา 45,000 ครับ เรียบร้อย แตกแสน ของจริงปะล่ะ เนี่ย ของจริงปะวะ ก็ดูเอาดิ bet 500ครับ ถ้า bet 5,000เนี่ยไปไกลแล้วทะลุ ผมบอกเลย เจอของจริงเข้าไปเป็นไง ช็อกไปดิ นั่งกระตาช็อกไปเลย กูยังช็อกเลย อย่าว่าแต่คนดูเลย ก็แนะนำเกมกันได้ครับ เกมไหนเกลือผมไปตบให้แบบนี้ เป็นไง ผมได้ตังค์แล้ว สบายแล้วช่วงนี้อยู่ได้ยาวๆ ได้แล้วเลิกครับผมเตือนหลายคนแล้วได้แล้วเลิกแบบนี้เลิกซะ
Okay.
เอาตังค์ไปใช้ไปทำนู่นทำนี่ซะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับตบเว็บแตกแล้วกันครับฝากเว็บซุปเปอร์เกม55ไว้ด้วยนะ เว็บดีเห็นไหมแจกตลอดผมมาเล่นกี่คลิปก็แจกแล้วก็ พลังยุทธใหม่อ่ะมันแจกอยู่แล้ว ฝากถอนไวโอนไวครับฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบายแล้วเจอกัน